น้องเนี่ยจะสมาธิสั้น เราก็เครียดนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือเครียด
อ๋อ
ก็พัฒนาการเรื่องการเรียนก็ดีขึ้นค่ะ น้องมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็มีจินตนาการ
โอ้ผลลัพธ์ดีมากเลย เรายังอึ้งเลยพ่อแม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ ไปพบกับคุณแม่ที่ให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ คุณแม่โทรมาบอกเล่าด้วยความตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เห็นพัฒนาการของน้องที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปพบกับคุณแม่พร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีความตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่นะคะที่มีประสบการณ์นะคะ ให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ น้องมีการเรียนที่ดีขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องซันนะคะ
ค่ะ น้องซันอายุกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้หกขวบค่ะ
หกขวบนะคะเรียนอยู่ชั้น
ใช่ค่ะ อนุบาลสองค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองนะคะ อยากให้คุณแม่น้องซันเล่านิดนึงว่าก่อนที่น้องซันจะทานตัวอเลอไทด์อะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ในช่วงก่อนที่จะให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ ก็คือน้องเนี่ยเป็นคนไม่นิ่งแล้วก็ตอนระบายสีเนี่ยระบายไม่ไม่อยู่ในกรอบ
อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นอยู่อนุบาลหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วก็ชวนเพื่อนเล่นตลอดเลย
ค่ะ
คือเวลาเขานอนกันเนี่ยเขาก็จะไม่นอนเล่นแล้วก็เวลาทำงานเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ก็สมาธิไม่ดีทำไม่เสร็จ
อ๋อค่ะ
เล่นก่อน
ค่ะ
ครูก็บังคับให้มาทำครูเขาก็บอกว่าคุณแม่คะเหมือนกับน้องเนี่ยจะสมาธิสั้น
อืม มีมีภาวะเสี่ยงใช่ไหมคะ
อ่ามีมีมีภาวะเราก็เครียดนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือเครียด
อ๋อ
ก็เลยเจออเลอไทด์อ่านข้อมูลดูศึกษาแล้วแหละสักพักหนึ่งก็เลยลองสั่งมาให้น้องทานดู
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
กล่องแรกทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ กล่องแรกครั้งละ
อืมให้น้องทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือผสมผสมกับพวกช็อกโกแลตเป็นน้ำส้มอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เขาทานได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือทานไปหนึ่งกล่อง พอกล่องที่สองพอดีอยู่เทอมสองพอดี
ค่ะ อ้าวค่ะ
อ่ะคราวนี้ก็คือระบายสีเนี่ยอยู่ในกรอบครูก็บอกว่าคือตอนนี้น้องนิ่งขึ้นมากเลย
อืม
แล้วก็
อ๋อ
คือรับฟังคำสั่งครูได้ดีคือพัฒนาการดีขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะทานไปสักประมาณกี่เดือนได้คะ
สองถึงสามเดือนนะคะ
สองถึงสามเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับผลการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ผลการเรียนใช่ไหมคะ สอบก็คืออ่าคะแนนห้าสิบสอบได้สี่สิบแปด
โอ้สอบได้คะแนนสูงมากเลยนะคะเนี่ยอืมค่ะ
ค่ะ สี่สิบแปดแล้วก็พอเลื่อนชั้นขึ้นเป็นอนุบาลสองตอนนี้อนุบาลสองก็คือได้อยู่ห้องคิง
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะคุณครูบอกว่าถือว่าเรียนดีจัดอันดับก็คือให้อยู่ในห้องคิงเลย คือเหมือนกับพัฒนาการได้เร็วแล้วค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้องซันก็นั่งอยู่กับเราด้วยนะคะ น้องซันครับ
สวัสดีครับก่อนเลยลูก
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
น้องซันอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
อนุบาลสองครับ
อนุบาลสองน้องซันเนี่ยน้องซันทานอเลอไทด์กินทุกวันไหมครับ
กินครับ
อ่าน้องซันชอบไหม ชอบ ชอบเนาะอเลอไทดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับนะคะค่ะก็ ฟังจากที่คุณแม่เล่าแล้วนะคะเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆเลยนะคะถ้า เอ่อถ้าให้พูดถึงความคุ้มค่าค่ะคุณแม่คิดว่าอเลอไทเนี่ยคุ้มค่าไหมคะ
ค่ะ คุ้มค่ามากค่ะจาก จากที่เราเป็นแม่เนาะจากเห็นพฤติกรรมลูกแล้วก็
อืมค่ะ
เพราะว่าเขาได้ในเรื่องของพัฒนาการแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ได้ก็คืออ่าได้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่าลูกเนี่ยไปโรงเรียนอยู่อนุบาลเนี่ยไม่เคยป่วยค่ะไม่เคยลาครูเลยน้องไปโรงเรียนทุกวันซึ่งต่างกับเพื่อนๆที่ว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็ลาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้องซันเนี่ยไม่เคยลาค่ะ
อืมค่ะ อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็น้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วยไม่ไม่ป่วยเนาะค่ะ
อ่า ใช่ค่ะมีมีภูมิ เพราะว่าปกติเขาจะเป็นภูมิแพ้เหมือนกับเวลานอนเนี่ยจะฮึดฮัดฮึดฮัดน่ะแต่คือเขาไม่เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นคะแนนถ้าคะแนนเต็มสิบคุณแม่ให้อเลอไทยสักเท่าไหร่ดีคะ
ให้สิบเต็มเลยค่ะ
ให้สิบเต็มเลยนะคะค่ะแล้วก็เชื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะที่
ใช่ค่ะ
มีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของน้องหรือกำลังมองหาตัวช่วยเสริมนะคะอยากให้คุณแม่น้องซันนะคะฝากอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่ชมคลิปนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จะฝากคนที่มีลูกที่เป็นเหมือนน้องซันอย่างเงี้ยนะคะก็คือเพิ่มในเรื่องของความจำแล้วก็สมาธินะคะในในตัวของอเลอไทด์และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองทานดูได้ค่ะตัวนี้คือทานแล้วประทับใจมากแล้วก็ คิดว่าพูดถึงความคุ้มค่านี่คุ้มที่สุดค่ะ
ชื่อสุภศรอภิชัยเฉลิมพรนะคะ หรือพี่หนิงค่ะ
ค่ะคุณแม่หนิงนะคะน้องเอ่อน้องชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ น้องร่มเกล้าค่ะ อายุ จะเก้าขวบแล้วค่ะ
อ๋อน้องร่มเกล้านะคะอายุจะเก้าขวบแล้วค่ะอยากให้คุณแม่เล่า